สวัสดีครับ ผมนายปิยเกียรติ ศรีศาลา รหัสนักศึกษา 5401001621091 ครับ วันนี้ผมจะมาทำชิ้นงาน Homework ที่ 11 นะครับ โดยผมจะ นำชิ้นงานที่เคยทำมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมาทำเป็น Explode View นะครับ ครับผมก็เริ่มจากผมจะเปิดไฟล์ชิ้นงานที่ผมได้ทำมาแล้วนะครับ ก็ เป็นชื่อว่า กล่องอเนกประสงค์นะครับ ผมก็เปิดไฟล์ชิ้นงานกล่องอเนกประสงค์ 3 ชั้นขึ้นมา ครับจากนั้นนะครับผมจะเริ่มทำการ เปิดเป็น Explode View นะครับ เริ่มจากนะครับ ไปที่ Configuration Manager นะครับ แล้วก็เลือกชื่อชิ้นงานของเรา คลิกขวานะครับ แล้วก็ เลือก Add Configuration นะครับ แล้วผมจะตั้งชื่อว่า Explode นะครับ เสร็จแล้วกดโอเค ต่อมานะครับ ผมก็จะเริ่ม Create Explode View นะครับ ก็คลิกขวานะครับ เลือก New Exploded View นะครับ อันนี้นะครับ เริ่มต้นนะครับ ผมก็ จะทำการ ถอดชิ้นงานทีละชิ้นออกมานะครับ ก็ จะเริ่มถอดชิ้นนี้ออกมาก่อนนะครับ ก็คลิกที่ชิ้นงานที่เราจะถอดออกมานะครับ แล้วก็ เลือกแกนที่จะ ดึงชิ้นงานออกมานะครับ นี่ก็จะดึงชิ้นงานชิ้นนี้ออกมา แบบนี้ เสร็จแล้วก็ ดึงชิ้นงานชิ้นต่อไปนะครับ แบบนี้ ก็ดึงชิ้นงานชิ้นที่ 3 นะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ต่อมานะครับ ผมก็จะทำการ ดึงสกรูออกมานะครับ ทีละชิ้น ก็เริ่มจากชิ้นนี้ก่อนละกัน ก็ดึงออกมา เราสามารถตั้งเป็นระยะได้นะครับ โดยปรับค่าจากตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงชิ้นนี้ออกมา แล้วก็ ดึงน็อตตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็เหลืออีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะทำการ ค่อยๆดึงมาให้หมดนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วทีนี้ผมจะ ทำการ explode ทีละหลายๆชิ้นนะครับ ก็อย่างผมเลือกชิ้นงาน บนกับชิ้นล่างนะครับ แล้วก็ ใช้คำสั่ง Auto Space Component นะครับ ติ๊กถูกตรงนี้ ตั้งค่าตรงนี้นะครับ แล้วก็ ทำการดึงแบบ reverse direction นะครับ เพราะตอนแรกจะเป็นทิศทางชี้ขึ้นแบบนี้ ตั้งระยะสัก 50 มิลลิเมตรก่อนแล้วกันครับ ดึงออกมา อันนี้เรายังไม่ได้เลือกแกนนะครับ เดี๋ยว ลองเลือกแกนก่อน ดึงอย่างนี้ ลองกด apply ดูใหม่ ผมลองปรับใหม่ดีกว่า รู้สึกมันดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ ก็ อันดูนะครับ แล้วก็ ทำเป็นทีละชิ้นน่าจะดูสวยงามกว่านะครับ ก็เลือกแกนที่จะดึงนะครับ ว่าจะดึงในทิศทางไหน แล้วก็ ปรับระยะแบบนี้นะครับ ปรับระยะเป็นสัก 100 มิลลิเมตร กำลังดี แล้วก็ พายต่อมาก็ เป็นชิ้นล่างแล้วกันครับ ก็เลือกทิศทาง อันนี้ทิศทางต้องให้มันเป็นตรงกันข้าม ก็ไปที่ reverse direction นะครับ แล้วก็ apply ดู เป็นลักษณะนี้ ก็ ต่อมาก็เป็นชิ้นด้านนี้นะครับ ทิศทางนี้ apply ดู แล้วก็ ชิ้นนี้นะครับ เป็นทิศทาง นี้แต่เป็นทิศทางตรงกันข้ามนะครับ กด reverse direction apply ดู ชิ้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ไปในทิศทางนี้ก็ reverse direction เราเลือกชิ้นงาน 2 ชิ้นนะครับ ทำไม ก็ เลือกทิศทางนี้ ปรับ reverse โอเค เสร็จแล้วนะครับ ก็กดดัน นี้เราจะลอง ทำการ ประกอบดูนะครับ กดติ๊กถูกที่ explode นะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ เดี๋ยวไม่ใช่ตรงนี้ นี่คลิกขวาที่ตรง EXPL View 1 นะครับ แล้วก็เลือก Collapse นะครับ ลองให้มันเป็น Animation ดู เป็นลักษณะนี้นะครับ ลองให้มัน ประกอบเข้าเป็นแอนิเมะ โอเค นะครับ ลองแก้ไขตัว Explode View หน่อย Edit Feature นะครับ แล้วก็เราจะ edit ชิ้นนี้ มันจะเป็นชิ้นที่ 15 ชิ้นที่ 14 ชิ้นนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ลองลบออกไป ลองดูใหม่ ครับโอเค การประกอบก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ผมจะลองใส่ Explode Line Sketch นะครับ ก็จะให้มันแยกออกมาก่อน Explode ออกมาก่อน แล้วเราก็ใช้คำสั่ง Explode Line Sketch นะครับ แล้วก็ผมก็จะทำการ เลือก ที่ สกรูตัวนี้กับผิวชิ้นงานกับรูชิ้นงานนี้นะครับ ว่าให้มันมีการประกอบในทิศทางแบบไหน แล้วก็ จะได้รู้ด้วยว่า สกรูตัวไหนสวมไปที่รูไหนนะครับ แบบนี้ โอเค เราก็จะทำอย่างนี้ไปกับทุกๆชิ้นงานนะครับ ครับเมื่อเราทำการ ใส่เส้นประกอบให้กับชิ้นงาน Explode นะครับ ก็จะมีหน้าตาประมาณแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราจะมาลอง ดูการประกอบของมันเป็นแบบแอนิเมะนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เราจะมาลองทำการ ตรวจจุดทับซ้อนนะครับในงานประกอบของเรานะครับ โดยเราจะใช้คำสั่ง interference direction นะครับ ไปที่ Tool ครับ แล้วก็เลือก interference direction นะครับ แล้วลองให้มัน calculate ดูนะครับ อาจจะพบว่ามีจุดหนึ่งนะครับ ที่เกิดการทับซ้อนกัน โอเค เราจะทำการแก้ไขมันดูนะครับ ทำการดึงออกมา แบบนี้ ลองให้มันวิเคราะห์ใหม่ดูนะครับ ไปที่ interference direction นะครับมา calculate ใหม่ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ไม่มี การทับซ้อนของชิ้นงานแล้วนะครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อย กดโอเค นี้ชิ้นงานของเราก็จะมีการ แสดงภาพส่วน ประกอบแบบแยกส่วนนะครับ หรือ Explode View เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายก็ทำการเซฟนะครับ ผมเลือกเป็น Save As นะครับ กด Review ผมจะใช้ชื่อชิ้นงานเดิมนะครับ แต่ผมจะเพิ่มคำว่า Explode View นะครับ โอเค ทำการเซฟครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับวิดีโอการทำชิ้นงาน อะไรก็ได้นะครับ โดย แสดงเป็นแบบ Explode View นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ